ป้าชอบกินอันนี้
จริงเหรอ
ใช่
งั้นเอาอีกขวดหนึ่งป้าหยิบให้ผมด้วยป้ากินกับผมคนละขวด
ทำไมอะลูก
เปล่าผมแค่ตกใจว่าเลือกแบบเดียวกับผมเลย
ก็ป้าชอบกิน แล้วเพื่อนไม่กินเหรอขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณครับกินจริงๆใช่ไหมยี่ห้อเนี้ย
จริงสิลูกป้าจะโกหกทำไมป้าถึงจะหยิบถูก
ป้ากินเข้าไปมีกลิ่นอะไรบ้างเอาที่ป้ารู้สึกอะ
เก๊กฮวยมันมันมันน้ำผึ้ง
อ๋อเก๊กฮวยกับน้ำผึ้ง
ใช่
คือป้ากินบ่อยปะคือ
กินบ่อยแล้วรองลงมาก็จับเลี้ยง
เดี๋ยวนะป้าแป๊บนึงผมเนี่ยทำคลิปตามหาคนให้ยืมเงินหรือพาผมมาซื้อน้ำก็ได้วันนี้ผมมีให้ป้าหนึ่งหมื่นบาท
หืม อุ้ย หนูให้ป้าเหรอให้ทำไมอะลูกจริงเหรอ
ใคร ใครก็ได้ที่ให้ยืมเงินหรือพาผมมาซื้อน้ำนะผมให้ตังค์หนึ่งหมื่น
แล้วรู้ไหมว่าป้าบางวันป้าไม่มีตังค์ติดตัวเลย
เนี่ยแหละป้า
แล้ววันนี้หนูโชคดีมากเลยที่ป้ามีเงินอยู่สิบกว่าบาท
ไม่ไม่ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้องไม่เอาเราถ่ายคลิปอยู่เราถ่ายคลิปเราถ่ายคลิปอยู่ป้าไม่ร้อง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะเอาไม่เป็นไรถือว่าถือว่าพอดีเราเจอกันพอดีจังหวะมันเจอกันพอดี
จริงเหรอ
จริงๆอ่ะอันนี้หนึ่งหมื่นบาทครับป้า
แล้วหนูไม่รู้จักป้าทำไมให้ป้าเยอะ
ผมพอแบบพอกินแล้ว
ขอบคุณนะ
อันนี้ผมมาแบ่งปัน
ขอบคุณมากๆนะลูกนะ
มาแบ่งปันคนใจดีในสังคมครับไม่ต้องร้องป้าไม่ต้องร้องไม่เป็นไรต้องร้องไห้ป้าไม่ต้องร้องไห้มันไม่ใช่เรื่องแปลกเลยเดี๋ยวรอบหน้ารอบหน้าผมมาป้าต้องเดินคล่องนะ
ดีใจป้า
บอกว่าขอยาดีๆกว่านี้โอเคนะ
ค่ะ
อาป้าไปรักษาตัวเองไม่เป็นไรครับไม่ต้องเกรงใจ
ขอบคุณมากนะลูกขอให้หนูเจริญเจริญนะลูกนะขอให้สุขภาพแข็งแรงให้รวยๆนะลูกนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ได้พี่ไม่เป็นไรครับ
ป้าขอถ่ายรูป ป้าดีใจมากๆเลยนะ
ช่วยให้ที่นี่สะอาดขึ้น
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะลูก
เช่นกันครับป้าขอบคุณครับไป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 
จ้าขอบคุณมากลูก
ไม่ร้องไห้อ่ะไปไปไป เอาไปเดี๋ยวผมไปส่งตรงนู้น
ไม่เป็นการ
เงินต่อเงินครับผม
ครับ
อืมหอมติดจมูก เอ้ยผมเป็นดาราเขาพูดแล้วเมื่อกี้เขาบอกผมเป็นดารา